มาต่อกันเลยครับสำหรับคอฟดิวตี้โกดต,ตอนที่9ครับโอเคหลังจากที่เราได้แฮกข้อมูลจากที่ไหนวะ <c oughs> <c oughs> พาที่แล้วมาเราก็ได้บอดแสมา <c oughs> อยู่ที่แอนตาร์กติกา <c oughs> มันคือแ <c oughs> พ,พ่งขุดเจาะน,น้ำมันแอตลาส์ The Atlas provides enough fuel to keep the Fed running for years, and I don't want you to take the Atlas. I want you to sink it. Okay. We're in position. <laughs> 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 okay. <laughs> <Is that> <laughs> ใต้น้ำแข็งแน่เลยโอเคโอเคปิดเวปิดก้งองได้ละเมวางระเบิดกดตูมซะตกลงมาแล้วก็ใส่เลยไม่ต้องพูดมาก <laughs> ใส่ให้หมดโอเคเคลียร์มีปืนอย่างดีฮะปืนสำหรับยิงในน้ำโดยเฉพาะโอเคว่ายที่แสงไฟขึ้นไปแล้วโอเคมาเร็วยิงเลย ไอ้ยคานคานจะคานหนีฮะอยู่ไหนยอยู่ไหนอุ้ยระเบิดเฮ้ยนู้นยิงอย่างนู้นหลบก่อนหลบก่อนหน้าแดงแล้ว ไมกโนุนโนุนนุนเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปรอบกันจะต้องหาปืนเพิ่มปืนพกไม่ไหววะ่ะ <c oughs> โผล่มาเลยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยโดนเยอะเหมือนกันเอาปืนมานี่ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเอ้ยเอ้ยปรโตูเฮ้ยโอ้ยโดนกดรีโหลดเอเค มีมีโอ้ยมีอยู่เยอะเอาระเบิดไปกินเฮ้ยอย่าขวางสินี่จิ้มเข้าไปเลยฮ้นนย่ไนยู่นี่ป่ะ ยิงจากข้างนอกมันเห็นมันเห็นวางไงอ <c oughs> <c oughs> ุ๊ยนี่ไงที่ต้องการโอเคเก็บไว้ก่อนเลย โอเคเช็คพอยละ e มดแล้วว่ากดสีเหลียมอ๋อปืนตะขอเราจะโหนตัวขึ้นไป เค <Okay, S 2> ขึ้นไปเลยทำไมอ่ะ,อะต้องรอก่อนลงไหม okay, โอเคลงกดเมื่อกีอก้ยังกดสี่เหลี่ยมอยู่เลย

ไหนอยู่ไหนอุ้ยบานอยู่กันบานมีใครที He ่เฮ็ดโอ้ย,ยอยู่กันเยอะเอานี่ไปโุ้ยหมดหมด Wait, Hey! Hey! They the high ground. Around to rip through that metal. Target อยู่ไหนหลบอยู่หลังถังไ้ยกระสุนจะหมดแล้วยิงให้หมดนี่นแหละเดี๋ยวเอาใบาสันนี่นแหละไปไหนละอออยู่นี่ Charges. We're eternal. We're moving on the east side. Check. Pressure regulators are up ahead. Let's move. Move. Check your corners. Clear. Check. Hey, what? Room's clear. Go. Rainbow. Hey. Oh, oh, oh. oh. Right. Let's move. Someone had to hear that. What is <coughs> โอเคแปะระเบิดเข้าไปเฮ้ยพักเราโอเคไม่งั้นเราเลี่ยงแน่โดนใส่เลยใส่เฮ้ยเกือบโดนโอ้โหเอาระเบิดไปอีก เออ่นุนเออหนุนเฮ้ยโอเคกระสนุนจะหมดอีกแล้วเนี่ยมันใช้นี่กันเยอะโอ้โหมามานี่เฮ้ยอย่าทำะไรเออ <c oughs> สแกนมือมัน ปิดมันซะเฮ้ยไม่ Dorothy, ไม่อย่าปิดเดี๋ยวมันระเบิดไม่สนนะ่ะมาเพื่อทำลายอยู่แล้วเก็บมันไปเลยพูดมากนะโอเค โอเอย่าเพิ่งยิง oh, ว่าแก๊สมันรั่วเอุ๊ยโอเคยิงได้เลยนู่นอยู่นู่นเฮ้ยเกือบโดน เรียบร้อยอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกนู่นอยู่นู่น,น,นจะไปไหนโอ้ยปีนมาทำไม <c oughs> ไปีนมาทำไมนี่ระถังตุ้มไปซะ ศุนจะหมดอีกอครับห่้ยเนาะนึกว่าถังจะระเบิดปะโถโอเคเก็บหมดละ อ้าวเฮ้ยห,ยห้อยอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะห้อยไปแล้วกันเพราะเราก็ต้องหาทางนี้เหมือนกันอ,อยิงเลย hiện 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 ngâu hiện ngâu cột ô không côm tông côm ờ ông đi lại cửa đi ok khinh mà lại เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่โอเคต้องขึ้นไปหาเอาที่ที่โอ้โ oh, หอยู่กันเยอะเลยเออให้หอยิงโอ้โหเนไง วิ่งเฮ้ยปลาระเบิดจะวิ่งไปแต่ต้องปลาก่อนรีโลดแป๊บนู้นนู้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ว้ยู่นี่ไปไหนจะไปไหนไม่วา่าไงพวกไประเบิดระเบิดระเบิดจนได้โอ้ยต้องสู้ใหม่ ทำไมวะเออทะลุทะลุเอาน้อยหนาไปเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนย่องเข้าไปย่องเข้าไป เฮ้ยจ,จะวิ่งมากระแทกเอาไปอีกลูกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างบนระเบิดอีกแล้วระเบิดระเบิดลบจุดเดิมตรงเดิมเลย

ไอ้พลปืนให้ได้ก่อนระเบิดอีก้ววิ่งหลบอนบบน,นี่อะไรเนี่ยเฮอมาช่วยเตรียมตามไปตามไป but the walk get that body off the console let's finish the job you see keep the pressure in the green while i overload the pumps come late couldn't in the green Logan hold it steady okay keep the pressure up we're hey, hey. With this thing

ทีเมื่อกี้วิ่งขึ้นบันไดวิ่งโคตรช้าเลยเร็วเร็วเร็วเออไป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 โอเคกระโดดกระโดดอุ้ยโอเคทางขุดเจาะน้ำมันแอตลาสโดนเรียบร้อย